ถึงว่าติดแล้วแหละตอนเนี้ยไปขับไม้มาเขี่ใช่ไหมใช่แล้วแหละเดินเล่นกินแล้วมาเดีินโยกหนุนี้เลยลมมันแรงๆรงโนุนโยกหนต้องเนี้อ่าผมไม่ใช่นะครับนะเดี๋ยวขับไม้มาเขี่ยก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันลากเข้าฝั่งแล้วนะลากเข้าฝั่งทางนี้แ่ะ